เซเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเชียงใหม่หลังจากที่ทำงานอยู่กรุงเทพใช่ไหมอ๋อเขาไปเมืองนอกมา ไปไปไปไหนมาฮะ
ไม่ ไปเนปาลนะ
เกาหลี <laughs> ไปเนปาล นะฮะ
ก็ ก็จริงๆคนตั้งแต่ไปไปร้องเพลงมามีโอกาสได้ร้องเพลงที่เชียงใหม่อยู่แค่ประมาณ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สามเองครับแต่คนที่เชียงใหม่น่ารักที่สุด
อืมก็เลยต้องกลับมาอีกนะฮะ
เออจริงๆอยากกลับมาบ่อยๆนะ อยากให้มาหรือเปล่า จริงปะ
แล้วถ้าเกิดพี่ต้นมาผู้ขอมาด้วยคนได้ไหมครับ โอ้โห
ได้ดีครับ
นะฮะก็คงจะได้เจอกันครับวันนี้มีเพลงมาฝากด้วยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยว อ๋อฟุกฟุกจะร้องกับพี่เหรอหรือว่าจะให้พี่ร้องคนเดียวก่อน
ฮะ ได้ได้ยังไงก็ได้ได้หมดเลย
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ฟุกไปพักก่อนพี่ขอร้องคนนึงแป๊บหนึ่งแป๊บนึงขอจูจีกันแบบตัวต่อตัวแป๊บนึงได้ป่ะ
นะ อ่าโอเค ครับ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้พบกับพี่ต้นครับผม
ฉันรู้ตัวดีว่าเคยเลวไหลไม่ดีเท่าไร ก็เล่นลองลองเพื่อใจหลายใจยังไง ไม่เคย หยุดที่ใครคนไหน จนวันนี้ที่มันบังเอิญมารักเธอ รู้คิดรู้ว่าและเธอนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจ แค่ฉันไม่มีเธอก็กลัวและคิดไปไกล เข้าใจ แต่อยากให้ฟังไว้ อยากจะขอยืนยันกับเธออีกสักครั้ง สิ่งที่ฉันเรียกว่ารักนั่นคือรักจริงบอกรักก็แปลว่ารักจนหมดใจไม่มีทางเลี้ยวมองใคร ไม่ได้พูดกับปาก คำว่ารักกันออกมาจากใจฉัน เธอเธอไว้นี้ถึงได้รู้รักมันมีจริงและรักที่ทำให้คนเราเปลี่ยนไปไม่ได้เป็นเพียงนิยายเธอยอมแลกทุกอย่าง แค่ให้เธออยู่กับฉันเรื่อยไป บางทีเราเคยไม่ แต่ฉันไม่มีทางต้องกลัวแล้ว อยากเย็น กว่าเธอจะจุดหมาย และจะไม่ทำตัวให้เธอต้องผิดหวัง สิ่งที่ฉันเรียกว่ารักนั่นคือรักจริงและรักก็แปลว่ารักทั้งหมดใจไม่มีทางเลี้ยวมองใคร ไม่ได้พูดแค่ปาก คำว่ารักกันออกมาจากใจฉัน เธอ วันนี้ถึงได้รู้รักมันมีจริงและรักที่ทำให้คนเราเปลี่ยนไปไม่ได้เป็นเพียงนิยายจะยอมแลกทุกอย่าง แค่ให้เธออยู่กับฉันเรื่อยไป บางคนเราก็เพลงผิดพลาดมานั่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้นจะบอกว่ารักที่สุดเลย สิ่งที่ผมเรียกว่ารักนั่นคือรักจริงบอกรักก็แปลว่ารักทั้งหมดใจไม่มีทางเลี้ยวมองใคร ไม่ได้พูดแค่ปาก คำว่ารักกันออกมาจากใจฉัน เธอวันนี้ถึงได้รู้รักมันมีจริงและรักที่ทำให้คนเราเปลี่ยนไปไม่ได้เป็นเพียงนิยายจะยอมแลกทุกอย่างแค่ให้เธออยู่กับฉันเรื่อยไป